นี่จ้ะทุกคนผมก็จะยัดน้ำไป ล่องทางนี้ก่อน นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขามผ้าขามไปฟังทั้งผุนเด้อจ้ะ นี่จ้ะอันนี้ก็คือพริกในกระถางนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ส่วนมากผมก็จะปลูกลงกระถางด้วย แล้วก็ ปลูกอันนี้ก็คือนี่ค่ะ ที่ปลูกไว้นี่นะคะ ทุกคน นี่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ จะถามเด้อค่ะว่ากินคนเดียวทำไมปลูกเยอะจัง ก็คือเพาะหลายเพาะแล้วมันเกิดหลายจ้ะ เพาะแล้วได้ แบบ ได้แบบ โอเคเกินคาดค่ะ ก็เสียดายความเสียดายก็คือปลูกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่จ้ะ ส่วนทางนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเพาะเองปลูกเองนะคะ ทุกคน นี่จ้ะอันนี้ก็คือทางเดินนะคะ ระหว่างอุโมงค์ของเฮา ฟักทองกับกำลังใหญ่กับมีจ้ะ นี่จ้ะก็ปลูกผสมผสานนะคะ ปลูกผสมกันไป อันนี้ก็คะน้า กำลังใหญ่กับมีมีก็มีพริกมั่งอันนี้อย่างมั่งแซมกันไปจ้ะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ลงนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาบ่พอมื้อนี้ บ่แน่อาจทำเฮ็ดกับข้าวให้ ทำกับข้าวเสร็จไม่แน่อาจจะมานะคะ อาจจะมาปลูกต่อ ก็คือ นี่ก็คือ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็คือให้เขาไหลไปทางนู้น นี่จ้ะ นี่นะคะ ทุกคนผมก็จะปล่อยน้ำให้เขาวิ่ง แล้วเขาไหลไปเรื่อยๆค่ะ ไหลลงไปข้างล่าง เพราะว่าอันพืชนี่ เพราะว่าตรงนี้ก็คืออัน อันบุ๋มบ่ได้เฮ็ดให้มันนั่นนั่นเสมอกันนะคะ เพราะว่าตอนที่เอาน้องไก่มา เฮาก็ให้ไก่แบบทำการเคลียร์ กินพวกทากพวกอาหารหรือกินอีหยังจั่งซั้นนะจ๊ะ นี่ค่ะมันก็อาจจะเป็นแบบหลุมๆบ่อๆก็คือบ่เป็นหยังจ้ะนี่ค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศของเรานะคะ คุณจ้ะ อันที่ตัวในตะกระถางเขาก็ชุ่มอยู่แล้วค่ะนี่ค่ะ ก็ เก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้ นี่จ้ะ มาจ้าทุกคนนี่นะคะก็คือ ว่างจากงานทำบ้านนะคะ นี่ค่ะก็วิ่งลงสวนยามบ่มีแดดก็แล่นลงสวนนะคะ ยามแดดมาเฮาก็แล่นอยู่เทิงเฮาก็ขึ้นไปเฮ็ดเทิงบ้านจ้ะนี่จ้ะ ซ่อมแซมบ้าน นั่นค่ะ อันนี้ก็คือ ต้นไม้ที่ได้ผักที่ได้ปลูกไว้นะคะทุกคนนี่ค่ะผมก็ได้ดูดน้ำในท่อนี่นี่ค่ะ ก็คือถังเก็บน้ำฝนของเรานะทุกคน นี่จ้ะ ถังเก็บน้ำฝน นี่ค่ะใส่ก่อน ใส่ก่อน ก่อนที่จะไปเซ็นสัญญาซื้อขายนะคะนี่ค่ะ ก็บ่ได้ใส่แล้วเฮาก็ตอนนี้เฮาก็ใส่ก่อนจ้ะ นี่ค่ะ